สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมกับ Money Free นะครับ อ่าครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับผมแอปหารายได้พิเศษหารายได้เสริมหาเงินออนไลน์นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ หาเงินฟรีนะครับผม ครับอ่าแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปรู้จักนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักแอปกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับผมใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมหนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามเหมือนที่บอกผ่านๆมานะครับ อ่าครับ แอปตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับผมคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เสร็จสิ้นแล้วก็สมัครเลยนะครับผมดูวิธีสมัครได้ในคลิปนะครับ ครับอ่าผมฝากรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับกรอกของผมได้ครับผมรหัสแนะนำผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับในคลิปวิดีโอครับผม อ่าครับเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมจะไม่ได้เสียเวลานะครับ อ่าครับเมื่อเพื่อนๆทุกคนคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับอ่า Click Money นะครับผมคลิกเงินเลยนะครับอ่าเป็นชื่อ Click Money ชื่อเก่าของช่องผมเหมือนกันเลยครับผม Click Money อ่าชื่อเก่าของผมก็คลิก Click Money เหมือนกันนะครับผมชื่อช่อง อ่าครับแอปตัวนี้ทำงานยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูในแอปกันเลยนะครับผมว่ามันการเล่นการทำงานยังไงครับบอกเข้าเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับเป็นแอปเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอนะครับผม เก็บแต้มและก็ต่อนะครับอ่าแอปตัวนี้นะครับผมไปศึกษาไปหามาแล้วข้อมูลนะครับผมว่ามันจ่ายจริงไหมมันจ่ายนะครับผม และขั้นต่ำเท่าไหร่เราจะไปดูในแอปกันเลยนะครับผมว่าถอนได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับผม อ่าผมฝากรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับผมใครที่คลิกลิงก์มาแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครใส่รหัสของผมได้นะครับถ้ายังไม่มีรหัสแนะนำนะครับผมฝากด้วยครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่าขอไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าวิธีการสมัครก่อนนะครับอ่าคลิกเข้าไปเลยนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับให้แอปมันดาวน์โหลดแป๊บนึงครับผม อ่าครับเมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จก็หน้าแรกของแอปก็จะได้อย่างนี้เลยครับผม แต่บอกไว้ก่อนนะครับแอปตัวนี้โฆษณาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมคลิกหนึ่งครั้งโฆษณามาหนึ่งครั้งเลยนะครับ เยอะหน่อยนะครับโฆษณาต้องรำคาญนิดนึงนะครับแต่ต้องทนครับผมแต่ว่าอ่าอยากเล่นก็ต้องทนครับ อ่าขั้นตอนแรกก็มาที่ตรงนี้ก่อนเลยครับบรรทัดล่างนะครับ เราไปสมัครก่อนนะครับผมอ่าคลิกเข้าไปนะครับ อ่า สมัครนะครับต้องใส่ครบทุกช่องนะครับผมลองแล้วครับสมัครอยู่ ตั้งนานเหมือนกันครับกว่าจะได้ผมลืมไปบางอย่างนะครับ อ่าขั้นตอนแรกก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ใส่ได้เลยครับผม ชื่อนะครับ ใส่ได้เลยครับ อ่า Gmail ตรงนี้ก็ใส่เลยครับผม ของเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีก็ใส่เลยครับผม อ่า password นะครับ ตั้งเลยครับผมแปดตัวว่าอ่าหกตัวขึ้นไปนะครับ น่าจะอ่าไม่ใช่หกแปดตัวน่าจะเป็นแปดตัวนะครับ ผมตั้งหกแล้วมันไม่ให้นะครับ อ่าส่วนรหัสแนะนำมานะครับ ผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วครับผมใส่ของผมได้ ถ้าว่าใครยังไม่มีนะครับของคนอื่นนะครับ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับรหัสใครใส่ให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมรหัสแนะนำนะครับ ถ้าไม่ใส่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมน่าจะไม่ได้นะครับ มันสำคัญนะครับรหัสแนะนำนี่นะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆกรอกครบทุกคนแล้วก็กดไอ้ตรงนี้มันไม่เข้านะครับ กด confirm ไปนี่ไม่เข้านะครับ ผมต้องอย่าลืมครับใส่รูปภาพด้วยนะครับ ผม ใส่ด้วยนะครับ รูปภาพ นั่นที่ผมบอกว่าดูในคลิปนะครับ วิธีสมัครผมลองมาแล้วนะครับ ผมถ้าไม่ใส่รูปภาพมันจะสมัครไม่ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็กดสมัครได้เลยครับผม มันจะสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ผมมันจะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ อ่าว่าถ้าว่าสมัครสำเร็จก็เด้งมาหน้านี้เลยนะครับ ผม ก็เพื่อนๆใส่ที่ว่าอ่าหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ เป็นอ่าเบอร์โทรศัพท์อะไรถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ password นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ผมจะบังปิดไว้นะครับ ขอไปด้วยนะครับ ผม ของใครของมันครับผมอันนี้นะครับ อ่า นี่เข้ามาแล้วนะครับ สมัครเสร็จเข้าได้อย่างนี้ถ้าว่าไม่ใส่รูปภาพจะเข้าไม่ได้นะครับ ผมสมัครใส่ทุกอย่างแต่ไม่ใส่รูปภาพ มันสมัครไม่ได้จริงๆครับผม ครับอ่าเมนูแรกนะครับ ผม เมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จก็เช็คอินก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเช็คอินได้กี่แต้มแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมได้เช็คอินไปแล้วเมื่อวานนะครับ ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานกันนะครับ ผม ผมก็ไปศึกษามาก่อนกว่าจะดาวน์โหลดนะครับตัดสินใจอยู่พักเหมือนกันว่าแอปนี้มันจ่ายไหมไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สองก็ spin นะครับ spin ได้สามสิบครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ ดูวิดีโอนะครับ อ่าดูวิดีโอมันจะดูได้ กี่อันเดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้ครับผม เพราะว่าคลิกดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอมันจะใช้เวลาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวินาทีนะครับ เท่ากับกี่นาทีผมก็ไม่แน่ใจนะสามสี่นาทีประมาณนั้นนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวินะครับ ถ้าดูอ่าเรากดข้ามก็ไม่ได้กดออกก็มันนับใหม่ครับผม ถ้าดูแล้วก็ดูให้จบนะครับ จะไม่ได้เสียเวลาเปล่านะครับผม อ่าเพื่อนๆลองเข้าไปทำกันเลยนะครับ ศึกษาหาข้อมูลทำกันได้เลยนะครับผม เรามาดูเมนูอ่าขอไปครับเมนูนี่กันดีกว่าครับผม Redeem Now นะครับ ที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ อ่า บอกแล้วว่าหนึ่งคลิกหนึ่งวิดีโอนะครับ มันจะยาวนิดนึงครับผมวิดีโอนะครับ มันต้องสามสิบวิสามสิบวินะครับ กดข้ามก็ไม่ได้กดออกก็ไม่ได้ครับวิดีโอมันบังคับมาเลยนะครับ อ่าเผื่อคนคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็บอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ผม ถ้าคนไหนที่อ่าเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมดูได้นะครับ ไม่ว่ากันครับผม ครับรอสักครู่นะครับ อ่าครับปิดก่อนนะครับ อ่าครับนี่นะครับผมดูขั้นต่ำของแอปก่อนนะครับ อ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับขั้นต่ำนะครับอ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ แล้วก็หนึ่งอ่าไม่ใช่ครับแล้วก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เป็นหนึ่งแล้วก็ห้าสองดอลลาร์นะครับ ถอนได้สูงสุดอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับห้าดอลลาร์ แล้วก็รองลงมาสองแล้วก็หนึ่งดอลลาร์ครับผม ครับแอปนี้ผมไปดูมาแล้วมันจ่ายนะครับลองถอนดูครับว่ามันมันสุ่มจ่ายหรือว่ายังไงครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันจ่ายนะครับผมไปดูสำหรับคนที่ถอนมาแล้วก็เงินเข้านะครับ แต่ผมไม่ได้ศึกษารายละเอียดอะไรเยอะนะครับว่ามันสุ่มหรือว่าไม่สุ่มนะครับ น่าจะมันไม่สุ่มนะครับเป็นแอปอย่างนี้ครับผมแต่ว่าวิดีโอเอ่อโฆษณาอย่างนี้น่าจะมันจ่ายทุกคนนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์มันเยอะแอปอย่างนี้นะครับ อ่าครับใครที่คะแนนครบก็ลองถอนดูนะครับ ถอนดูว่ามันจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มผมว่าน่าจะไม่สุ่มนะครับผม ส่วนเมนูกล่องจดหมายนี่นะครับอ่าก็ไม่มีอะไรครับผมแค่รหัสแนะนำของเรานะครับพาไปแนะนำเพื่อนๆก็ได้นะครับผม หรือว่าเราพาไป ให้ใครไปแนะนำใครก็ได้นะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนน่าจะถอนได้นะครับแอปตัวนี้นะครับผม มันไม่สำคัญอะไรครับกับการเชิญเพื่อนนะครับ อ่าใครที่ยังไม่มีรหัสนะครับวันที่สมัครนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับรหัสของผมครับหกสองเก้าเออหกสองห้าเก้าศูนย์สามครับใส่ให้ด้วยนะครับใครใส่ให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมถ้าไม่ใส่ก็น่าจะ เข้าแอปไม่ได้เหมือนกันนะครับผมสมัครไม่สำเร็จมันต้องให้ใส่ครบทุกช่องครับผม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าพูดผิดพูดตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อวานนะครับผมวันนี้ผมเอามารีวิวเพื่อนๆนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับถ้าพูดติดติดกัดกัดตกหล่นตรงไหนไม่รายละเอียดไม่ครบนะครับก็ขออภัยจริงๆครับผม ครับ ส่วนกล่องกล่องของขวัญก็เก็บแต้มพิเศษนะครับก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ รูปตรงนี้ก็มันเป็นแต้มที่เราเก็บนะครับเป็นการสะสมการดูแต้มที่เราเล่นเราเก็บไว้นะครับส่วนการแจ้งเตือนก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็เหมือนครับ ส่วนที่เมนูด้านล่างก็ตรงนี้ก็เป็นการถอนเงินนะครับเป็น รีดีมนะครับ นะครับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่คลิกดูวิดีโอก็เช็คอินหมุน spin นะครับผมจะไม่พาเข้าไปดูเลยนะครับเพื่อนๆลองศึกษาเอาดูครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปเยอะนะครับแอปตัวนี้หนึ่งคลิกหนึ่งโฆษณามันเยอะครับคลิกหนึ่งครั้งโฆษณามันเข้าเลยครับผมจะไม่คลิกเข้าไปให้เสียเวลานะครับนี่ก็เสียเวลามามากแล้ว รบกวนเวลาเพื่อนๆมากไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ มาบอกแอปใหม่นะครับใครที่สนใจหารายได้พิเศษหาเงินออนไลน์ก็ดูได้ในช่อง Money Free นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ